สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อไคจูที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลต้องการยึดโลก เต่ายักษ์ผู้มาพร้อมกระดองไอพ่นจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Gamera Attack of Legion เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่กาเมล่ากำจัดกายาโอสได้ไม่นานนัก ก็มีอุกกาบาตตกลงมาที่เมืองซัปโปโร แต่เมื่อกองทัพมาตรวจสอบกลับพบแค่ร่องรอยการตกที่แผ่กระจายเป็นวงกว้าง แต่กลับไม่พบอุกกาบาตเลยสักลูก ต่อมาไม่นานนัก ขณะที่รถไฟใต้ดินกำลังวิ่ง แต่ก็ต้องเบรกกระทันหัน เพราะรางรถไฟข้างหน้าพังยับวิ่งต่อไม่ได้ ทันใดนั้น ฝูงแมงประหลาดก็บุกเขมือบคนบนรถ ทางการรีบอพยพคนออกจากพื้นที่ และส่งทีมกู้ภัยไปช่วย แต่พวกเขาก็โดนแมงประหลาดจู่โจม ทีมกู้ภัยกรีดร้อง ก่อนจะโดนแมงประหลาดเขมือบลงท้อง เป็นเวลาเดียวกับที่หมีต้นไม้ประหลาดขนาดยักษ์ทะลวงออกมาจากตึกที่อยู่บริเวณนั้น ทั้งอุกกาบาตแมงประหลาดและต้นไม้ยักษ์ พวกมันอาจจะเกี่ยวโยงกันก็เป็นได้ ปล่อยมันไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ กองทัพจึงวางแผนระเบิดมันทิ้ง พวกเขาติดตั้งระเบิดไว้ที่รากของต้นไม้ยักษ์ เป็นเวลาเดียวกับที่ทัพเรือตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์ มันทะยานขึ้นมาจากน้ำแล้วหมุนติ้วๆไปทางต้นไม้ยักษ์ มันคือเต่ายักษ์ที่มาพร้อมกระดองไอพ่น ทางด้านกองทัพเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม จึงทำการจุดชนวนระเบิดเพื่อทำลายต้นไม้ยักษ์ เป็นเวลาเดียวกับที่กาเมล่าบินมาถึงแล้ว กองทัพรีบสั่งทุกหน่วยให้ถอยทัพ เพราะหากกาเมล่ายิงเมกาสแลชเชอร์ กองทัพคงโดนลูกหลงไปด้วย กาเมล่าปล่อยลำแสงปืนใหญ่เมกาสแลชเชอร์อัดใส่ต้นไม้ยักษ์แล้วตรงเข้าประชิด มันพยายามถอนต้นไม้ทิ้ง ก่อนจะปล่อยเมกาสแลชเชอร์อัดใส่อีกรอบ จนต้นไม้ยักษ์เละ ทันใดนั้นฝูงแมงประหลาดนับไม่ถ้วนก็ทะลักออกมาจากรากไม้ พวกมันไต่ยัวเยียเต็มตัวกาเมล่า กาเมล่าโดนแมงแทะ มันพยายามสลัดแมงทิ้ง แต่พวกแมงมีเยอะมาก กาเมล่าเจ็บปวดรวดร้าว มันโดนแมงแทะ จนในที่สุดมันก็ล้ม เป็นเวลาเดียวกับที่แมงประหลาดสังเกตเห็นเสาไฟฟ้า พวกมันจึงปล่อยกาเมล่า แล้วตรงไปกินพลังงานไฟฟ้า กาเมล่าจึงอาศัยจังหวะนี้ปล่อยไอพ่นแล้วทะยานขึ้นฟ้า มันหมุนติวๆเพื่อสลัดแมงทิ้ง ก่อนจะบินจากไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็มีแมงยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น มันบินหายขึ้นไปบนท้องฟ้า ทัพอากาศสั่งทีมจู่โจมออกตามล่า และกระหน่ำยิงถล่มเพื่อทำลายแมงยักษ์ กองทัพเรียกแมงประหลาดพวกนี้ว่าเลจิออง มันคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก และมันต้องการยึดโลก กองทัพเก็บซากเลจิอองมาชันสูตรดูแล้วมีความเป็นไปได้ ที่เลจิอองพวกนี้จะกินพลังงานไฟฟ้า หากเป็นแบบนี้เป้าหมายของมันจะต้องเป็นที่กรุงโตเกียวแน่ๆ เพราะกรุงโตเกียวมีพลังไฟฟ้าเยอะมาก เวลาต่อมาที่เมืองเซนไดต้นไม้ยักษ์ก็ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ รากของต้นไม้ยักษ์ชอนชัยไปทั่วทั้งเมืองจนตึกถล่มลงมาอย่างต่อเนื่อง ต้นไม้ยักษ์เติบโตเร็วมาก ทางการทยอยอพยพคนออกจากพื้นที่ เป็นเวลาเดียวกับที่กาเมล่าบินมาถึงเมืองเซนไดแล้ว ทันใดนั้นเลจิอองก็ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วตบกาเมล่าจนดิ่งกระแทกกับพื้นโลก ตอนนี้เลจิอองจะเริ่มเติบโตจนแข็งแกร่งมาก มันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับกาเมล่ากาเมล่าพยายามปกป้องเครื่องบินอพยพ เลจิอองใช้กรงเล็บกระซวกท้องกาเมล่าก่อนจะชาร์จพลังไฟฟ้าแล้วยิงลำแสงพลาสมาอัดใส่กาเมล่าจนลงไปนอนกองกับพื้น ลำแสงพลาสมามีพลังทำลายล้างสูงมาก กาเมล่าโดนไปเต็มๆถึงสองครั้ง บวกกับการระเบิดของวัตถุไวไฟที่อยู่รอบๆทำให้กาเมล่าบาดเจ็บสาหัสมาก เลจิอองจึงอาศัยจังหวะนี้ดำดินหายไปแล้ว กาเมล่ายังคงเดินตรงไปที่ต้นไม้ยักษ์ มันพยายามถอนรากถอนโคนต้นไม้เป็นแบบเดียวกับต้นก่อนหน้านี้ ทันทีที่ถูกทำลาย ต้นไม้ยักษ์ก็ระเบิด เป็นระเบิดที่ทรงพลังมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีถูกทำลายจนราบคาบ รวมถึงกาเมล่าด้วย เป้าหมายต่อไปของเรจิอองจะต้องเป็นกรุงโตเกียวแน่ๆ แถมตอนนี้กาเมล่าก็ไม่เกรียมจนกลายเป็นเต่าย่าง แบบนี้ดาวโลกจะต้องโดนเลจิอองยึดครองแน่ แต่ยังไงซะกองทัพก็ไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้สุดกำลังเท่านั้น กองทัพจะเตรียมยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่มี เพื่อเตรียมปะทะกับเลจิออง และก็เป็นไปตามคาด เลจิอองปรากฏตัวที่เมืองฮาชิริ หน่วยรถถังกระหน่ำยิงถล่มมันอย่างต่อเนื่อง แต่การโจมตีแค่นี้ไม่ขนาผิวเลจิอองเลยสักนิด เลจิอองชาร์จพลังไฟฟ้า แล้วจู่โจมกลับด้วยลำแสงพลาสมา จนหน่วยรถถังระเบิดไม่เหลือซาก กองทัพสั่งหน่วยอากาศยานทิ้งระเบิดถล่มเลจิออง แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ อีกด้านหนึ่งทุกคนจำอาซากิได้ไหมครับ เธอคือคนที่สื่อจิตถึงกาเมราได้ อาซากิและเหล่าเด็กๆที่รักในตัวกาเมราภาวนาและส่งพลังชีวิตให้กาเมล่าจนในที่สุดกาเมล่าก็ฟื้นคืนชีพ และกลับมาพร้อมพลังเต็ม max กาเมล่าทะยานขึ้นฟ้า มันบินไปหาเลจิออง เลจิอองเองก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่เข้ามาใกล้ กาเมล่ามาถึงแล้ว มันทำการ landing ถลายไปกับพื้นโลก และกระหน่ำปล่อยลำแสงเมกาสแลชเชอร์อัดใส่เลจิอองอย่างบ้าคลั่ง แต่เลจิอองป้องกันได้ ถึงเวลาตัดสินแพ้ชนะ เลจิอองปล่อยคลื่นเสียงสั่งการให้เลจิอองมินิบินมารุมแทะกาเมล่า แต่ทางกองทัพและทุกหน่วยงานต่างหาทางช่วยกาเมล่า โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้า เมื่อฝูงเลจิอองมินิสัมผัสได้ มันจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากกาเมล่าไปรุมแทะเสาไฟฟ้าแทนแล้ว เลจิอองโกรธมาก มันกระแทกกาเมล่าจนล้ม และเตรียมจู่โจมซ้ำด้วยลำแสงพลาสมา แต่กาเมล่าปล่อยไอพ่นและพุ่งหนีไปได้ สองอสูรยักษ์กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่ง กองทัพสั่งระดมพลทุกเหล่าทัพ ยิงถล่มเลจิอองเป็นกำลังรบให้กาเมร่า ขนาดรุมประชาทัณฑ์ยังล้มเลจิอองไม่ได้ ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นไคจูที่แข็งแกร่งมาก การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน กาเมล่าหักเขาเลจิอองทิ้ง เพียงเท่านี้เลจิอองก็ปล่อยพลาสมาไม่ได้ แต่เลจิอองกลับมีอาวุธลับซ่อนไว้ มันคือแส้พลังที่มีพลังทำลายล้างและความเร็วสูงมาก แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันหรือหลบการโจมตีนี้ กาเมล่าโดนอัดจนหมดสภาพ อีกด้านหนึ่งหน่วยอากาศยานก็กระหน่ำยิงจรวดถล่มฝูงเลจิอองมินิจนตายเรียบ ทางด้านกาเมล่าถึงเวลาที่จะต้องงัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้ กาเมล่ากรีดร้องมันรวมพลังจากทั่วทั้งโลกอย่างกับบอลเกงกิของโกคูยังไงอย่างนั้น มันคือสุดยอดท่าไม้ตายของกาเมล่าปืนใหญ่ ultimate พลาสมาขนาดร่างกายกาเมล่ายังแทบแบกรับพลังทำลายล้างของท่านี้ไม่ได้ แล้วเลจิอองจะไปเหลืออะไรล่ะครับ เลจิอองแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ กาเมล่าทำหน้าเลิ่กลั่กเมื่อเห็นเหล่าทหารทำความเคารพ หากไม่มีกาเมล่าดาวโลกคงโดนเลจิอองยึดครองไปแล้ว กาเมล่าปล่อยไอพ่นแล้วทะยานหายขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็จบกันไปแล้วครับกับกาเมล่า Attack of Legion เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย